สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อสูรกายอยู่ที่ตลาดปู่โพธิ์นะครับ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับ พาไปดูขอทานนะครับ ซึ่งขอทานก็กระทบกับประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับ กระทบเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่เป็นคนที่ไหนครับ คุณแม่เป็นคนที่ไหน ขอถามหน่อย แม่เป็นคนที่ไหน ฮะ พูดไทยได้ไหมครับ พูดไทยไม่ได้ น่าเป็นคนที่ไหนครับ ขอถามหน่อย เมียนมาปะ หรือว่ากัมพูชา พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านครับ เราเคยเดินตลาดนัดใช่ไหมครับ แล้วก็เราเคยเห็นขอทานไหมครับ ก็คือคนเฒ่าคนแก่ หรือว่าคนที่แข้งขาขาดนะครับ หรือว่าคนที่ร้องเพลงนะครับ เคยเห็นไหมครับ แล้วท่านเคยคิดว่าเป็นคนประเทศไหน เป็นคนไทยไหมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ คลิปนี้อสูรกายก็จะมาพูดถึงเรื่องขอทานนะครับผม จริงๆ แล้วขอทานบ้านเราเนี่ย ถามว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ย อสูรกายคิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับผม มีก็มีน้อย น้อยมาก แค่อย่างมากก็คนติดเหล้า ติดยานะครับ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ แต่ว่าพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ลองไปเดินที่ตลาดนัดครับ ก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มคนที่มานั่งขอทานนะครับ ตลาดนัดหรือว่าตลาดใหญ่ๆ นะครับ บางทีก็สมบูรณ์แบบทุกอย่าง มีทั้งเด็กนะครับ แล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็ทั้งที่พิการ แล้วก็ไม่พิการนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ คิดว่าเป็นคนไทยไหมนะครับ วันนี้อสูรกายก็ได้ไปสำรวจดูนะครับ อสูรกายปกติก็ซื้อกับข้าวตลาดนัดอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นเป็นประจำ ก็อยากรู้นะครับว่าเป็นคนไทยไหมนะครับ อสูรกายก็ไม่ได้มีอคติแบบว่าเกลียดชังอะไรกับขอทานนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่มี เขาอาจจะไม่ทำงาน หรือว่าเขาไม่ทำก็ไม่รู้นะครับ บางทีก็ขาขาด บ้าง บางทีก็สมบูรณ์ทุกแบบครับ ร่างกายครบ 32 นะครับ แต่ว่าอาจจะมีอายุนิดนึง หรือว่าเป็นเด็กก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยเนี่ย เป็นคนไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเนี่ย ประเทศไทยน่าจะเอาไปฝึกวิชาชีพนะครับ แต่ว่าอสูรกายไปดูวันนี้เนี่ย ก็คือตลาดวันนี้เนี่ย ที่อสูรกายไปเนี่ย ปกติเนี่ย จะเห็นอยู่สามครับ จะเห็นอยู่สามคน มีเด็กหนึ่งแล้วก็ผู้ใหญ่สองนะครับ วันนี้อสูรกายไปเจอคนเดียวครับ ซึ่งเป็นคนแก่นะครับ ก็เลยได้ถาม ก็เลยได้สัมภาษณ์แค่คนเดียวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบที่เราคิดนั่นแหละครับ ก็คือเป็นคนต่างชาติต่างด้าวนะครับ ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับ อสูรกายก็ไม่อยากจะพูดนะครับว่าเป็นประเทศไหนนะครับ ก็ไปดูคลิปเอาเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าคุณยายแกก็พูดไทยไม่เป็นนะครับ หรือว่าแกล้งพูดไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ แกก็รู้นิดๆหน่อยๆนะครับ คือจุดประสงค์ของอสูรกายก็คือไม่อยากจะให้มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นขอทานคนไทยเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยก็จะจัดหาจัดส่งไปฝึกวิชาชีพแล้วนะครับผม สมมุติว่าพิการขาขาด แต่ว่าสองมือก็ยังมีใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ไม่มีนิ้วมือเลยนะครับ ก็ยังทำได้นะ ก็ยังฝึกวิชาชีพได้นะครับ พี่ๆน้องๆ อันนี้อสูรกายจะมาสื่อว่า การที่จะทำบุญเนี่ย การที่จะสงสารเนี่ย เราก็ต้องแยกแยะด้วยนะครับผม อันนี้คือขอทาน ถ้าเกิดว่าไปนั่งในเมืองเนี่ย ในจุดที่เจริญเจริญเนี่ย พี่ๆน้องๆคิดว่ายังไงครับ ก็คือมันเป็นแบบว่า เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ คือตลาดนัดเนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวของเราเนี่ย ทุกชาติทุกประเทศเนี่ย เขาไปเที่ยวบ้านเราเนี่ยทุกซอกทุกมุมนะครับ ไม่ว่าตลาดนัด ไม่ว่าตลาดโต้รุ่ง ไม่ว่าตลาดใต้ดินนะครับ อสูรกายก็ไม่อยากจะให้เห็นภาพลักษณ์นี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่คนไทยนะครับ เห็นไหมครับว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำมาหากินเยอะแยะมากมายนะครับ แม้แต่ขอทานนะครับ ก็ยังเข้ามานะครับ เพราะว่าเขานำมาหากินกับคนไทยนะครับ ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ เวลาทำบุญเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับ อสูรกายเนี่ยไม่ได้ห้ามนะครับว่าการทำบุญนะครับผม สำหรับอสูรกายเนี่ยการทำบุญเนี่ยอสูรกายจะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อสูรกายจะให้ความสำคัญ หนึ่ง เด็กกำพร้าครับ เด็กกำพร้า เพราะอะไร เพราะว่าเขาน่าสงสารมาก ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับ หรือว่าถูกพ่อแม่ทิ้งนะ มันเหงา มันเศร้าขนาดไหนนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่า พี่ๆ เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่า เด็กกำพร้าเนี่ยที่เติบโตเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนกันนะครับ อสูรกายเนี่ยตั้งใจไว้นะครับ ก็คืออยากจะทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับ เด็กๆ ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ในศูนย์นะครับ อยากจะไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมนะครับ แล้วก็อันดับ 2 นะครับ ก็คือโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล ถ้าเกิดว่าพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เข้าโรงพยาบาลนะครับ จะรู้ว่ามันทรมานแค่ไหนนะครับ เวลาชักช้าไม่ได้นะครับ คือความเจ็บปวดนะครับ วัดวาอาราม อสูรกายจะทำสุดท้าย แต่ว่าทำแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นความสำคัญของศาสนานะครับ อสูรกายเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับ อสูรกายคิดว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ วัดเนี่ยเป็นที่สุดท้ายนะครับ ที่เราจะไปอันดับแรก เจ็บๆ ป่วยๆ นะครับ เจ็บป่วยนะครับ ทรมานนะครับ เราต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ โรงพยาบาลนี่สำคัญอันดับ 1 แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเยาวชนนะครับ เด็กกำพร้านะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับการดูแลที่ดีนะครับ ก็จะมีปัญหาทีหลังนะครับผม ก็จะเป็นปัญหาสังคมเรานะครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง สำหรับวัดนี่ก็เป็นนักบวชนะครับ ซึ่งตัดกิเลสตัณหาหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ เราก็ไปทำบุญเท่าที่จำเป็นก็พอนะครับผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับผม อสูรกายตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าได้เงินจากยูทูบเบอร์นะครับผม ได้จาก YouTube นะครับ อสูรกายก็จะแบ่งสรรปันส่วนไปทำบุญนะครับผม ไปทำบุญกับเด็กกำพร้าทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งจะไปทำบุญด้วยตัวเองเลยนะครับผม ตอนนี้อสูรกายยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้รายได้จากตรงนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ กดติดตามให้อสูรกายด้วย แล้วก็ดูคลิปให้จบ แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้เงินมาจะไปทำบุญ ก็ถือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ทำบุญร่วมกันกับอสูรกายนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปดูคลิปจนจบนะครับผม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ตอนนี้อสูรกายอยู่ที่ตลาดปูโพนะครับ ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวไม่ได้ไปดูต่างชาติค้าขายนะครับ ไม่ได้ไปดูต่างชาติค้าขาย แต่จะพาไปดูขอทานนะครับ ซึ่งขอทานก็กระทบกับประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับ กระทบเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์นะครับ อยากรู้ว่าขอทานตรงนี้จะเป็นคนไทยหรือว่าคนประเทศอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ตลาดนี้ก็มีอยู่ทุกวันนะครับ คนเยอะมากตลาดนี้ มาดูว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเขาจะเป็นคนประเทศอะไรนะครับ ใช่ขอทานต่างชาติต่างด้าวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราเจออยู่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองไปถามดูนะครับผม สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่เป็นคนที่ไหนครับ คุณแม่เป็นคนที่ไหน ขอถามหน่อย แม่เป็นคนที่ไหน ฮะ พูดไทยได้ไหมครับ พูดไทยไม่ได้ น่าเป็นคนที่ไหนครับ ขอถามหน่อย เมียนมาปะ หรือว่ากัมพูชา เป็นคนกัมพูชาเหรอฮะ อ๋อ <laughs> อายุเท่าไหร่ละคุณ
อายุ 70 ហើយ
70 ครับ แต่พูดไทยไม่ได้ใช่ไหมฮะ <laughs> พูดไทยไม่ได้ ครับ โอเค คุณแม่ก็เป็นคนกัมพูชาเนาะ เป็นคนกัมพูชา เป็นคนเขมรนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ครับ ก็เป็นคนเขมรจริงๆ นะครับ ว่าแล้วครับว่าคนไทยน่ะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยเจอคนไทยน่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยนี่ เขาก็จะเอาไปฝึกอาชีพนะครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูรายต่อไปนะครับ